พัสดุมาส่งครับ สวัสดีพี่สวัสดีครับ สามร้อยแปดสิบบาทครับพี่ พี่จ่ายผูกบัตรไปแล้วนะน้อง ก็มันขึ้นงี้อะแม่สงสัยแม่งลวนพี่ไอ้ระบบอะโคตรกากเลยเซ็งเนาะพี่ คนจะทำมาหากินทำลงทำรอบไม่มารับผิดชอบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่ทั้งๆที่บ้านก็ผิดเองไม่เป็นไรพี่ใจเย็นนะพี่เดี๋ยวผมเคลียร์เองพี่มึงก็ใจเย็นก่อนโลกกว่ากูอีก ฮัลโหลพี่ต๊อดพี่ เช็คของลูกค้าให้หน่อยพี่ระบบแม่งเอ๋ออีกแล้วเออนั่นแหละ ผิดที่ระบบใช่ไหมพี่เห็นไหมพี่บอกละอะไรก็ไม่รู้แม่ง มึงเคี้ยวอะไรอยู่อะ ทำไมต้องเสียงงั้นรู้ปากคุณดูอ๋อผมดูผิดเองเหรอพี่โอเคพี่เท่านี้แหละไปเจอกัน เรียบร้อยครับพี่ <laughs> บ้านสวยนะพี่ เออแพ่ไอ้บ้านเลขที่มันอยู่ไหนวะพี่ วนหามาเกือบชั่วโมงละแม่งลึกชิบหายไปอยู่ทำไมลึกขนาดนั้นก็ไม่รู้นะพี่นะหมู่บ้านก็มีตั้งหลายหลังอ๋อบ้านญาติพี่เองอยู่ซอยสามขวามืออ๋อทำเลดีนะพี่ <laughs> ฮวงจุ้ยก็น่าจะดีของแรยิ่งลึกยิ่งน่าค้นหายิ่งเฟี้ยวพี่ แป๊บหนึ่งน้องพี่ถามหน่อย ไอ้ที่น้องพูดพูดนี่มันสำเนียงอะไรอ่ะสำเนียงไหนแพ่ก็ ไหนแพ่ไหนแพ่อะไรของมึงอ่ะใครเป็นคนเริ่มพูดวะเออพี่ไม่ได้จะว่าอะไรนะพี่แค่อยากรู้เฉยๆเผื่อพี่เอาไปพูดบ้างอะตามเทรนด์ก็ไม่รู้ดิแพ่ไม่ feeling อะแพ่ <laughs> feeling ขัดขี้หูกูชิบหายมึงวางลิ้นกันยังไงวะน่าทำวิจัยสำรวจมากเลยไปนะแพ่เออน้องไหนลองพูดคำว่าพี่สิพี่ พี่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 เออก็พูดได้นี่หว่า ไปนะแพ่